ก็เลยรอให้ลูกเหมียวมาทำให้อยู่ตอนนี้ อ๋อ เห็นแต่ทุกคนถามหาว่ายายบีไปไหน ยายบีไปไหน ทีแรกแกไปลากลับบ้าน ทีนี้บ่รู้อะ ตอนนี้เพิ่นไปอยู่ใจเกินร้อยแล้ว เพิ่นไปอยู่ เพิ่นเป็นแม่ครัวใจเกินร้อยอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ เอ้ย เดี๋ยวปิดม่านก่อน ปิดม่านไว้ก่อน คิดถึงต้าแฝด อ๋อ ต้าแฝดนอน อันย้ายเอาหลับมาจากรถนี่ เพิ่งเอาหลับ กะว่าให้เขาหลับ กลับมาบ่ายโมง ให้เขาหลับมานำรถ แต่นี่ตาเล่กำลังกวยอยู่พุ้น คิดถึงต้าแฝด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ยีบีลาวก็สิงานลาวบ่ถนัด คือลาวเป็นคนอ่านหนังสือบ่ออก แต่ลาวขยันเด้ ลาวขยัน แต่ว่าลาวอ่านหนังสือไม่ออก แล้วทำอะไร คือทุกอย่างนี่ ต้องอ่าน มันเฮ็ดงานบ้านแบบเนี้ย มันเป็นงานที่จุกจิก มันเป็นงานที่ละเอียดอ่อน มันเป็นงานที่ถ้าคนไม่เป็นจริงๆ น่ะ เขาจะไม่เข้าใจ แม่แตนนี่เคยเฮ็ดงานแม่บ้านอยู่โลตัส โลตัสกระนวน ตอนนั้นเคย ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลย จะเป็นแม่บ้าน จะเป็นคนใส่รถอันที่ถูขัดถูอะ ขัดให้มันเหลี่ยมม่องเนี่ย แล้วก็ทุกอย่างทุกชิ้นทุกอันในโลตัส มันจะมีแม่บ้านอยู่ประมาณสามห้าคน แต่ว่าเข้ากะเปลี่ยนกะกัน เคยเฮ็ดงานอยู่โลตัสกระนวน บัดนี้ก็มาอยู่เฮ็ดงานอนามัย จะมาเกี่ยวกับความสะอาด เป็นพนักงานทำความสะอาด แล้วก็เป็นนวดแผนไทยจังซี้แหม สิรวมกันเลยจังซี้แหม แล้วก็เราก็จะเฮ็ดได้ทุกอย่างซี้นะ จะไปรีดผ้า ไปนำกันสองคน แม่แตนนี่สิมีหน้าที่รีดผ้ากับขายของอยู่หน้าร้าน คือฝ่ายบริการเราได้ เราขายของได้ แต่ว่าอีกคนนึงพี่อ่อนน่ะ แล้วสิเป็นคนเฮ็ดกับข้าว แล้วก็ทำกับข้าวแล้วก็ถูบ้านจั่งซี้ ไปนำกันสองคน แต่ว่าถ้าคนไหนลาคนไหนก็ต้องทำ เฮ็ดให้เป็นทุกอย่าง ทีนี้แม่แตนก็เลยคล่องแคล่วในการเฮ็ด ในการเฮ็ดงานบ้านจักหน่อย โอ้ย อู้ ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้ว โอ้ย จะ 5 โมงเลยเหรอ ว้าย หนูได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม ฟ้าร้องบึ้มเลย โอ้ย หลับตั้งแต่บ่ายโมงเลย เก่งมากเลย หลับกับรถมา โอ้ย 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 เก่งมาก ตาเป็นคนเอานอน และทีนี้ยายบีก็มาทำงานบ้าน แต่ว่ายายแตนก็จะเป็นคนสอน สอนทุกอย่าง รีดผ้า ทำความสะอาดหรือว่าอะไรทุกอย่าง เนี่ย บ้านหลังเนี่ย ก็เลยเคยบอกอยู่ว่ายายบีเอาคนมาช่วยไหม มันหลังใหญ่ มันหนักนะ บ่ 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 ข้อยเฮ็ดได้ ลาวว่า <laughs> แล้วก็บอกว่าลาวเฮ็ดได้ ก็เคยได้ยินอยู่ว่าคันลาวเฮ็ดบ่ได้ ลาวก็สิไปจั่งซี้ บ้านไว้ซะก่อน เราต้องให้ได้แม่บ้านก่อน เราต้องบอกล่วงหน้าไว้เดือนหนึ่งจั่งซี้ แต่ก็เข้าใจลาวเด้ เพราะว่างานมันเยอะ งานมันหนัก แกหนัก แต่แกไม่บ่น แกไม่บอก แกสู้ได้ เพราะว่าแกบอกว่าแกทำได้ คันลาวเบิ่งอยู่เนี่ย เนี่ย แม่ยายบีเบิ่งไลฟ์สดอยู่เนี่ย เขาอาจจะได้เห็นก็ได้ เจ้าเป็นคนขยันเด้ แต่ว่าเจ้าบ่รู้ซื่อๆ ว่าสิเฮ็ดอิหยังก่อน นั่นน่ะ ก็บ่ได้ว่าเด้ สมมุติว่าลาวสิไปใจเกินร้อยนี่ มันก็เป็นเครือข่ายเดียวกัน สมมุติว่าใจเกินร้อย ลาวไปเฮ็ดครัว มันก็เป็นเฮ็ดของลูกเขยข้อยคือเก่าจั่งซี้แหม ก็บ่ได้ว่า แต่ว่าลาวหังบ่บอกข้อย ลาวไปเลย มื้อนั้นลาวสิขึ้น กลับมาจากกำแพงเพชร กลับมาจากกำแพงเพชรบัดนี้ ลาวก็เลย ข้อยเลยให้ลาวมาลงไว้นี่ ว่ายายบีจะมาทำความสะอาดเด้อ บ้านเด้อ หาบอสเข้ามา เพิ่นสิเข้ามาบ้าน บัดนี้ข้อยก็เลยกลับไปซำสูงหายาย ลาวก็เลยโทรหาข่อยประมาณ 4-5 โมงเช้านี่ล่ะ ว่าข่อยเมือบ้านก่อนเด้อว่าซั่น ข่อยเฮ็ดอีหยังแล้วหมดแล้วล่ะ เอ้า เจ้าไปจั่งใดอยู่ไหน ของข่อยก็งงเลยว่าลาวคือไปได้ แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดอยู่ ลาวไปก็เลยว่า เอ้า เจ้าขึ้นรถแล้วติ ข่อยอยู่เทิงรถแล้วว่าซั่น เอ้า ก็เลยถามว่าเจ้ามีเงินบ่ เลยว่ามีเงินอยู่ 300 ว่าซั่น เอ้า จั่งใดเจ้าจั่งไปได้ เขาเลยว่าจั่งซี้ แต่ก็ลาวก็บ่โทรมาอีกเด้ แต่ลาวก็เลยว่า เจ้าซั่นเจ้าก็โอนเงินมาให้ข่อยแหน่เด้อ ลาวเลยว่าจั่งซี้ ก็เลยบ่ทันได้โอน ก็เลยมันบอสโอนให้แล้วล่ะ แต่ว่าก็บัดนี้ ก็เลยเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งในห้องลาว ก็คิดว่าลาวสิไปแล้ว ลาวก็สิมาแม่นบ่ล่ะ ก็เลยบ่เห็นผ้า เอ้า เสื้อผ้ามีบีไปไสเบิด เอ้า เอา ลาวไปจั่งซี้ ลาวก็ เอ้า ลาวไปเลยติ ก็เลย เอ้า ก็เลยมาบอกอันลูกเขยพอดี ลูกเขยกับลูกสาวมา ก็เลยว่า ยายบีเก็บเสื้อผ้าไปหมดเด้ ว่าซั่น เอ้า เพิ่นสิไปจั่งใด เพิ่นก็เลยโทรหา บอสได้โทรหาลาว ลาวก็เลยว่าลาวลา 9 มื้อ ลาวลา 9 มื้อนี่ล่ะ สักอย่างนี่ล่ะ บัดนี้ ลาวก็เคยขออยู่ แต่ว่าขอตอนนั้นขออยู่กรุงเทพฯ ลาวว่าข่อยสิเมือบ้าน ว่าอั่นข่อยห่วงเฮือน เฮือนข่อยกระจกแตก ก็เลยบอกว่า คันเจ้าลาบ่ได้เด้ยาย เพราะว่าคันลาจะต้อง คันต้อง เพราะว่าเฮาก็อยู่กรุงเทพฯ แล้วทีนี้มันก็ เหตุการณ์มันก็บ่ทันได้สงบ จั่งซี้ ก็เลยว่าบ่ให้ลา คันเจ้าลานี่ เจ้าก็ต้องหาให้ข่อยหาแม่บ้านก่อน จั่งซี้ เพราะว่าสองคนเด้ สองคนนี่ยังบางทีนี่ ก็คันตะเล่อยู่นี่ก็คือไปเฮ็ดกับข้าวให้ลาวกินได้จั่งซี้นะ ก็คือสลับกัน มันก็ต้องมีแม่บ้านไว้แม่นบ่ล่ะ บ้านนี้ จักแล้ว ห่างไปเห็นลาวอยู่พุ้น อยู่ใจเกินร้อยแล้ว <laughs> แล้วก็สิโทรหา ว่าได้ยินข่าวว่าโทรหายาแตนนั่นเด้ โทรหายา ไปไสก็บ่ว่า ไปอยู่ไสก็ได้ ไปไสก็เฮ็ดงานคือเก่าหั่นล่ะ ลาวก็ต้องถนัดงานแบบนั้นล่ะ ขยัน ลาวขยันโพด ขยัน แต่ว่าเราไม่รู้ เพราะว่าเราอ่านหนังสือบ่ออก เราเลยก็เลยแบบ คือยิ่งอยู่ไปทุกวัน ข่อยก็สิเว้าดูแม่นบ่ล่ะ เว้าก็บ่ได้ เพราะว่าเราบ่เข้าใจงาน เพราะว่าข่อยเข้าใจงานเด้ นั่นล่ะ คนมันก็เลยเป็น แต่ว่าก็บ่ได้ว่าหยังกันเด้ แต่มีแต่บอสโทรหาว่าลา 9 มื้อ ก็เท่านั้นล่ะ แล้วลาวก็บ่ได้โทรมาหาอีกเด้ ลาวบ่ค่อยโทรหาข่อยดอก แต่ลาวไป 15 มื้อลาวก็บ่โทรหาข่อยอีกเทื่อ แต่งวดก่อนนี่ แต่ลาวลา นั่นแหละก็หายมาชี้แจงให้หายข้องใจว่าบ่ต้องถามหายายบีอีกเพราะว่ายายบีไปอยู่ใจเกินร้อยแล้วไปเป็นแม่ครัวอยู่พูน วันนี้บ้านนี่ก็สิเอาเป็นแม่ครัวอันเป็นแม่บ้าน ไปกลับจังซี่แหมชั่วคราวจังซี่แหมหรือว่าถ้ามีหยังก็ให้เราอยู่ได้จังซี่แหม แม่บ้านผู้นี้เพิ่นเฮ็ดงานได้18 ปีแล้ว เพิ่นเข้าใจโอเคงานอยู่ ผ้าแล้วก็ซักมือ มื้อนี้เราก็เฮ็ดอยู่พุ่นอยู่หลังบ้าน กลับมาแต่บ้านเห็นแต่เราล้างหน้าบ้านอยู่ แปรงขัดทั้งฝนก็ตก เราเฮ็ดเรารีดผ้าพร้อม ก็ทำนะก็ เอามาช่วยก่อน มันเป็นงานที่แบบละเอียดอ่อนนะงานแม่บ้านน่ะ คือคุณต้องรู้ว่า ผลิตภัณฑ์อันนี้ราคาเท่าไหร่ต้องเอา อะไรมาใส่มันถึงจะเงางามมันถึงจะสะอาดอะไรอย่างนี้มันต้องรู้ทุกอย่างเลย การเป็นแม่บ้าน ข้อยก็เคยไปเฮ็ดข้อยเคยไปอยู่นำคนเฮือน นะคะนี่ค่ะคือสาเหตุนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณยายบีที่มาแบบเอ้า มาลูกมา หายายมา เอ้ยตื่นแล้ว ตื่นทั้งสองคนเลย โอ้ยขึ้นได้ไหมลูก โอ้ย ยายแอลมาเข่าอยู่ มานั่งตรงนี้ลูกมา นั่งตรงนี้นะคะ อุ้ยมายายอุ้มมาหนึ่งสองจุ่ม โอ้ย
ไม่หนูนั่ง
โอ้นั่งตรงไหนหนูนั่งตรงนี้เหรอคะโอเคยายจะให้หนูนั่งตรงนี้นะ สวัสดีคุณยายหน่อยอุ้ย
นั่ง
อุ้ยพลอยนั่งเหรออ้าวพลอยนั่งตรงไหน พลอยนั่งตรงไหนมาเบิ่งดอกไม้ข่อยในเปียงพี่น้องพูดนะพูดนะ หอมหอมใช่ไหม เอ้ยใครส่งอะไรมาล่ะลูก <laughs> จ๋า นู่นน่ะ นั่นไหนเห็นไหมใครส่งอะไรมาอุ้ยกระต่ายกับหัวใจเหรอ อุ้ยอุ้ยมีหูด้วยอะไรงงลง